อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ 3 สัปดาห์ก่อนเชลซียังตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดจากผลงานที่ระส่ำระสายหาความแน่นอนไม่ได้ หลังถล่มลูตันทาวน์ 3-1 พร้อมคว้าตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย FA คัพ 11 เกมหลังของพวกเขา พ่ายแพ้ไปถึง 5 นัดด้วยกัน ฟ้องถึงเสถียรภาพอันสั่นคลอนไม่เหมาะกับการวางเป้าหมายประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์เลยสักนิดเดียว มันน่าจะมีความชอบธรรมมากพอสำหรับการปลดแฟรงค์ แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งผู้จัดการเพื่อตอบสนองความคาดหวังไม่ได้ กระทั่งโทมัส ทูเคิลเข้ามาทำหน้าที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบปุ๊บปั๊บ ใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังมือก็คงจะไม่เกินเลยไปนัก ทูเคิลอาจออกตัวได้ผลเสมอวูฟแฮมตัน 0-0 ในบ้านตัวเองสกอร์ไม่น่าประทับใจ แต่แนวทางการเล่นเปลี่ยนไปในระยะเวลาอันจำกัด การครองบอลที่เยอะขึ้นผ่านบอลที่มากขึ้นทั้งที่มีเวลาซ้อมแค่วันเดียว แทบไม่ได้ทำความรู้จักกับลูกทีมใหม่ด้วยซ้ำ ชื่อยังเรียกไม่ถูกเลย อย่างน้อยก็สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจทุ่มเทในบทบาทของตัวเองพร้อมจะลุยงานทันทีไม่มีเกี่ยงงอนหรือยื้อเวลาถือเป็น character ที่ดีสำหรับคนเป็นผู้นำเกมแรกผ่านไปยังไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับกองเชียร์มากนักแต่หลังจากผ่านเกมที่ 2 3 4 5 แทบไม่มีอะไรต้องกังขา เชลซีเดินหน้าคว้าชัย 5 นัดติดต่อกันทุกรายการด้วยเอกลักษณ์ใหม่นั่นคือเน้นการครองบอลที่เหนียวแน่นเพื่อมิติการเข้าทำอันหลากหลาย ทูเคิลยังเติมทีเด็ดลงไปอีก การเลือกใช้แข้งที่ไม่ค่อยอยู่ในสายตาของแลมพาร์ดจนกลับมาทำผลงานเปรี้ยงปร้างอีกครั้ง นอกจากนี้การปรับแท็กติกก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ฟอร์มของเชลซีร้อนแรงอย่างน่าประหลาดใจ สำหรับแลมพาร์ดส่วนใหญ่แล้วจะยึดแท็กติกแบบแผง back four คือเล่นแนวรับ 4 คน แต่ทูเคิลปรับใหม่มันเป็น 3 คนเหมือนตอนที่คอนเต้เป็นกุนซือ ระบบ 3-4-2-1 ช่วยเพิ่มศักยภาพของทีมได้ดีกว่าเดิม ช่วยให้การลำเลียงบอลครอบคลุมพื้นที่มากกว่าที่เคย ขณะเดียวกันผู้เล่นแดนบนยัง pressing แบบเข้มข้นตามสไตล์ทูเคิลที่เน้นการบีบฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อแย่งบอลกลับมาครองอีกครั้ง ส่วนเกมรับก็มีการจัดระเบียบอย่างดีรู้โทนจังหวะการเล่นทุกคนแทบจะเข้าใจบทบาทตัวเองตอบสนองแนวทางเจ้านายได้อย่างน่าพอใจ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคือช็อตทำเข้าประตูตัวเองของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ในเกมบุกเชือดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าเสียหายเพราะสุดท้ายทีมก็คว้า 3 แต้มได้ตามเป้า ส่วนวิงแบ็กทั้งสองข้างที่ต้องทำงานแตกต่างไปจากฟูลแบ็กปกติ ต่างก็สร้างความประทับใจได้มากๆ ใครจะไปคาดคิดว่าคัลล่ามัสันโอดอยจะสอดประสานทางฝั่งขวาได้อย่างลงตัว จังหวะวิ่งขึ้นลงเต็มไปด้วยความสมดุล ราวกับว่าร่วมงานกับทูเคิลมานานหลายปีแล้ว จุดเด่นของโอดอยคือเรื่องความเร็ว ปราดเปรียว และเทคนิคอันยอดเยี่ยม เหมือนเป็นการเติมปีกฝีเท้าจัดช่วยกดดันแผงหลังฝ่ายตรงข้าม แม้จะมีจุดด้อยตรงเกมรับ ซึ่งไม่ใช่ของถนัด แต่ก็มีเพื่อนร่วมทีมคอยสอดซ้อนอยู่แล้ว กองกลางอย่างจอร์จินโย มาติโอโควาซิชหรือเอ็นโกโลกองเต้สามารถตัดเกมฝ่ายตรงข้ามได้ รวมไปถึงเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาคือเซซ่า อาร์สปิลิโกเอตาก็พร้อมสำหรับการช่วยเหลือตลอดเวลา น่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันก็คือวิงแบ็กด้านซ้าย มาคอส อลองโซครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะเล่นรุกหรือรับ คุณภาพของทักษะรวมถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชกโชน กองหลังสเปนสร้างความไว้วางใจให้กับเจ้านายคนใหม่ในระยะเวลาอันสั้น การเติมเกมรุกไหลลื่นกลมกลืนดีเหลือเกิน กดดันแนวรับคู่ต่อสู้เกือบตลอด ไม่ว่าจะเป็นการคอสด้วยลูกโด่ง เปิดเรียดเข้ากลาง หรือแม้แต่โจมตีด้วยลูกกลางอากาศ จากนักเตะที่โดนมองข้าม อลองโซยกระดับเป็นแกนหลักของทูเคิล เบียดแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษอย่างเบนชิเวลลงไปเป็นตัวสำรองแบบดื้อๆ แต่ไม่ใช่ว่าชิเวลจะไร้ความสามารถหรือไม่เหมาะกับการเล่นวิงแบ็ก แต่สำหรับทูเคิลเชื่อว่ายังมีเวลาที่จะเรียนรู้จากรุ่นพี่ เพียงแต่ต้องอดทนเพื่อรอคอยโอกาสของตัวเองบ้าง มันน่ามหัศจรรย์ หลายคนที่มีแนวโน้มว่าจะถูกลอยแพขายทิ้งก่อนหน้านี้ ทั้งอลองโซ จอร์จินโย คริสเซนเซน หรือดูริเกอร์ ต่างถูกจับมาอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวใหม่ กลายเป็นของดีมีคุณภาพต่างจากเดิมแบบสิ้นเชิง ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือทูเคิลยังหยิบยื่นโอกาสให้กับเกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูค่าตัวแพงที่สุดในโลกกลับสู่สายตาอีกครั้ง หลังโดนดองไปนานหลายเดือน นับตั้งแต่การย้ายมาของเอดูอาร์เมนดี้ เกปาได้ลงเฝ้าเสาในเกม FA คัพที่เบียดบาร์นสลีย์ 1-0 ตามด้วยล่าสุดทุบนิวคาสเซิล 2-0 หมายความว่าได้คลีนชีท 2 นัดติดต่อกัน แต่อย่างไรก็ตามสำหรับทูเคิลแล้ว นี่เพิ่งเป็นการเริ่มต้นกับเชลซีเท่านั้น ตามปกติถือเป็นช่วงฮันนีมูนทุกอย่างยังชื่นมื่น น้ำต้มผักยังหวาน เหมือนว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมด แฟนบอลอาจจะดีใจ แต่อย่าลืมว่าเส้นทางยังเหลืออีกยาวไกล ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าทูเคิลจะพาทีมประสบความสำเร็จได้ เพราะปูมหลังก็ฟ้อมอยู่แล้วว่า ผู้จัดการทีมแต่ละคนมีชะตากรรมเช่นไร ไล่ดู 5 เกมที่เชลซีเดินหน้าคว้าชัยชนะได้ล่าสุดต้องยอมรับว่ามีหนักนัดเดียวที่บุกไปเฆี่ยนท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-0 ที่เหลือล้วนแต่เจอคู่แข่งที่ห่างชั้นไม่ว่าจะเป็นเบิร์นลีย์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือนิวคาสเซิลรวมไปถึงเกมเอฟเอคัพกับบาร์นลีย์ด้วย อีกทั้งเกมประเดิมเสมอกับวูฟก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่าทั้งเรื่องศักยภาพผู้เล่นและการได้เปรียบเล่นในบ้าน ขณะเดียวกันสเปอร์ก็อยู่ในช่วงขาลงเกมดังกล่าวไม่มีแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวหลักที่บาดเจ็บ พูดง่ายๆเข้าไว้ก็คงประมาณว่าทูเคิลยังไม่เจอกับของจริงที่ผ่านมาเหมือนเป็นออเดิร์ฟเสิร์ฟเรียกน้ำย่อยมากกว่า สิ่งที่ต้องตามดูกันต่อไปคือเขาจะทำให้ทีมสปิริตและบรรยากาศในห้องแต่งตัวดีกว่าที่เคยหรือไม่ เพราะตอนนี้หลายอย่างอาจจะดูดีไม่มีอะไรน่าวิตกแต่แรงกระเพื่อมต่างๆจะตามมาอย่างแน่นอน นักเตะหลายคนที่ต้องตกเป็นสำรองย่อมไม่พอใจกับสถานะตัวเองไม่ว่าจะเป็นเบนชินเวลฮาคิมซีเยกรีซเจมหรือเคิร์ตซูมาและก็คงมีปฏิกิริยาตอบโต้บางอย่าง อีกทั้งปูมหลังของทูเคิลสมัยกุมบังเหียนปารีสแซงต์แชร์แมงก็เจอการวิจารณ์ว่าคุมพวกแข้งซูเปอร์สตาร์ให้อยู่ในแถวไม่ได้ สุดท้ายบอร์ดต้องไปดึงเลโอนาร์โดมาช่วยจัดการ ว่ากันว่าจากนี้ไปทูเคิลจะเจอบททดสอบของจริง เชลซีจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันตามด้วยบุกแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก จากนั้นกลับมาเล่นในบ้าน 2 ครั้ง รับแมนยูไนเต็ดและเอเวอร์ตัน ถัดมาก็จะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ด ก่อนจะกลับมาฟาดแข้งกับตาหมีในเลกที่ 2 บางทีช่วงเวลาฮันนีมูนของทูเคิลอาจไม่ได้ยาวนานอย่างที่คาดหวังกันไว้ก็ได้ โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีกล่าวหลังจบเกมที่พาทีมไปเอาชนะนิวคาสเซิล 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันจันทร์ว่าพวกเขา โฟกัสที่การเตรียมทัพและการทำผลงานให้ดีที่สุดในแต่ละนัดเท่านั้นจึงทำให้ได้ผลงานตามที่ต้องการ จากชัยชนะดังกล่าวทำให้เชลซีกลับมารั้งท็อปโฟร์อีกครั้งซึ่งทางกุนซือชาวเยอรมันก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเคล็ดลับความสำเร็จว่าพวกเขาต้องมีสมาธิและโฟกัสในการทำผลงานไปทีละเกมเท่านั้น เราจะไม่หยุดเดินหน้าเพราะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ ไม่มีวิธีอื่นที่จะดีไปกว่าการก้าวไปทีละก้าวและมองกันไปเกมต่อเกม ผมสามารถบอกกับทุกคนได้ว่าหนทางมันยังอีกยาวไกล มีหลายทีมที่อยู่ใกล้เราและยังต้องมีเกมยากที่ต้องลงสนามการเจอกับทีมใหญ่และเอาชนะให้ได้ หลายคนพูดว่าตอนที่เราเริ่มออกสตาร์ทนั้นเรื่องของท็อปโฟร์แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีช่องว่างระหว่างคะแนนมากมายระหว่างเราและลิเวอร์พูล มันชัดเจนว่าทุกอย่างไม่ได้อยู่ในมือเราและเราต้องการผลการแข่งขันจากสนามอื่นด้วยเพื่อลดช่องว่างลง นั่นคือสถานการณ์ตอนเริ่มต้น แต่จากตรงนั้นเราไม่ได้มานั่งคิดถึงผลการแข่งขันของสนามอื่นหรือทีมอื่นเราลงเล่นตามโปรแกรมที่กำหนดไว้เท่านั้น เราแค่ใช้เวลาทุกนาทีในการโฟกัสที่ทีมของเรา และเตรียมตัวให้พร้อมในการลงสนาม เพราะเรากำลังเล่นในลีกที่ยากที่สุด และต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกๆ 3 วัน โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของแทมมี่ อับราฮัม สไตรเกอร์คนสำคัญ ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมชนะนิวคาสเซิลเมื่อคืนก่อน โดยหวังว่าจะไม่ต้องพักรักษาตัวนานเกินไปนัก แทมมี่น่าสงสารมาก เขาโดนคู่ต่อสู้ปะทะด้วยความรุนแรงเกินไป โอเค เขาอาจตั้งใจเล่นที่บอลก็จริง แต่มันคือการฟาวล์ที่อันตราย ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนอับราฮัมออกทันที เพราะเขาไม่สามารถเล่นต่อได้อีก แต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นก็คือจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอการประเมินจากทีมแพทย์ ด้วยความที่เราเล่นกีฬา บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเสียบสกัดหนักใส่คู่ต่อสู้แบบนี้ก็ได้ ถ้าโชคร้ายเขาอาจต้องพักนาน แต่สำหรับเคสนี้หวังว่าอับราฮัมจะกลับมาลงเล่นได้ในเร็ววัน